สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญมณี พุกแก้ว จากกลุ่มอเมซอน วันนี้จะมานำเสนอแผนธุรกิจซูชิคาเฟ่ค่ะ เหตุผลที่อยากทำซูชิคาเฟ่นะคะ 1. เป็นคนชอบกินซูชิ 2. อยากลองทำอะไรใหม่ๆ 3. ต้องการคัดสรรวัตถุดิบที่ดีมาใช้ในการทำ 4. ต้องการเปิดขายในรูปแบบของออนไลน์ 5. คิดเมนูที่ไม่เหมือนใครค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะ ก็จะมีข้าวญี่ปุ่น และน้ำส้มปรุงข้าว สาหร่าย ปลาแซลมอน ปลาซาบะ ปลาไหล ปลาทูน่า ปูอัด หมึกซอสหวาน ยำสาหร่าย ไข่หวาน กุ้ง หมึกบั้ง ไข่กุ้ง ไข่ปลา ไข่หอยเม่น ท็อปปิ้งแฟนซีสีสันน่ารับประทานค่ะ เมนูตัวอย่างนะคะ ก็จะมีซูชิ ซาชิมิ ซูชิโรล ข้าวด้ง แกงกะหรี่และราเมง สลัด และเครื่องดื่มต่างๆค่ะ นวัตกรรมและจุดเด่นของธุรกิจนะคะ คือมีแอปพลิเคชันไว้สำหรับการจองอาหารล่วงหน้าหรือจองโต๊ะอาหารล่วงหน้าค่ะ มีเมนูและราคาอาหารที่ย่อมเยาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ มีมุมถ่ายรูปสวยๆภายในร้านค่ะ และใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพถึงเกรด A เป้าหมายในการทำธุรกิจนะคะ 1. มีลูกค้าประจำ 2. ได้รับการรับรองจากอย.และการทำซูชิแช่แข็ง 3. ขยายกิจการในรูปแบบของแฟรนไชส์ 4. จัดทำเว็บไซต์และขายซูชิผ่านระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ กลุ่มลูกค้านะคะ ก็จะมีนักเรียน นักศึกษา พนักงานบริษัท และบุคคลทั่วไป ความเสี่ยงในการทำธุรกิจนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของต้นทุนในการทำธุรกิจค่อนข้างที่จะสูง มีคู่แข่งจำนวนมาก ราคาวัตถุดิบไม่แน่นอน มีอาหารชนิดอื่นมาทดแทน และมีร้านอาหารญี่ปุ่นค่อนข้างที่จะมากค่ะ คู่แข่งนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซน โออิชิ ฮอตพอตบุฟเฟ่ ฟูจิ และร้านอาหารญี่ปุ่นต่างๆค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ